สวัสดีทุกคนเราโมเองนะ ก็วันนี้มาแนะนำตัว ทุกคนก็จะเห็นหลายๆคลิปในช่องของเราแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังไม่รู้จักเราสักที <laughs> โอเค วันนี้ก็มาแนะนำตัวนะคะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ขอไหว้ซะก่อน ไหว้งามอย่างดังสาวไทย เอ้ย เออ เราชื่อโมนะ จริงๆ ชื่อเล่นชื่อฟ้าที่บ้านเรียกฟ้า แต่ว่าชื่อในวงการชื่อโม อันนี้อย่าไปบอกใครนะ ห้ามเรียกฟ้าด้วยนะ เรียกแค่โมนะ โอเค โอเค ชื่อเล่นชื่อจริง อ่ะ จะบอกชื่อจริงก็ได้ ชื่อสิริญญาสิริสุนทราภรณ์คือแบบชื่อยาวมาก เวลาเขียนข้อสอบนะ คือแบบหมดไปแล้ว10 นาทีกับการเขียนชื่อ ก็ไม่เป็นไร ก็แบบ พ่อบอกว่าให้ไปหาสามีต่างชาติ อย่างเช่นชาติจีน ชาติเกาหลี ที่เขามีนามสกุลตัวเดียว แล้วก็แบบชื่อสั้นๆ <laughs> อยากเล่น เออ ก็เราชื่อโม ชื่อโมนะ โม โม ที่ไม่ใช่แตงโม โมอย่างเดียว ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เราเรียนอยู่ที่มอกรุงเทพ คณะวิทยาลัยนานาชาติจีน สาขาภาษาจีน ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะคะ คือจริงๆแล้วเราเป็นเด็กซิ่วเว้ย เราเคยเรียนไอทีมาก่อน เรื่องการตัดต่อแต่งภาพเนี่ย คือเรามีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่าคืองี้ ช่องเราเกิดขึ้นมาได้เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งตอนม.4 มั้งม.4 ม.5 ม.6 อยู่สักมนี่แหละ คืออาจารย์อ่ะให้ทำคลิปเกี่ยวกับวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งเป็นความรู้วิทยาศาสตร์ทำกับเพื่อนแล้วก็ตัดคลิป แล้วก็เอาลง YouTube แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมียอดวิวถึง 60,000 วิว แล้วก็ยอด Subscribe ที่ขึ้นมาถึง 600 Subscribe แล้วก็ล่าสุดเราก็เป็นเด็กทุนด้วย เด็กทุน BU creative ของมกรุงเทพนะคะ เราก็เลยแชร์ความรู้เกี่ยวกับการสมัครทุนทำพอร์ตนู่นนั่นนี่ คือแบบแล้วคนเข้ามาดูเป็นพันคนเลยก็แบบ oh my gosh ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้หลังๆก็แบบ เออ ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ จากรายการเดิมที่เคยทำเมื่อ
2 ปีที่แล้ว
เมื่อ 2 ปีที่แล้ว คือก็ทำมาเรื่อยแหละ แต่ว่ามันทำไม่ต่อเนื่องอะทุกคนก็เลยแบบ ไม่ได้เป็นที่จดจำของทุกคน <laughs> ร้องไห้ไม่เป็นไรหรอก โอเค ก็กลับมา <laughs> เรื่องของเรา ก็นั่นแหละ เราก็ทำ YouTube รายการโมมาแชร์เนี่ย มีรายการใหม่ด้วยโมมาสอนโมรีวิว แล้วก็กำลังจะมีโมเปิดกล่องนะ พอดีสั่งของมาเยอะ ก็เลยแบบอยากจะเปิดกล่องแต่ว่าถ่ายไป3คลิปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัดเลย แล้วก็จะมีลงแบบพวกการบ้านอะไรเงี้ย คือแบบลงไว้ให้มันมีแบบอะไรในช่องอะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำตัวเฉยๆ ก็อยากให้รู้จักกัน โอเค ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ ถ้าชอบก็กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย